เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบหก ทบทวนพิธีปัสกา ท่านจงถือเดือนอาบีบโดยถือปัสกาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าในเดือนอาบีบนั้น พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านออกจากอียิปต์ในเวลากลางคืน และจงถวายปัสกาเป็นเครื่องบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จากฝูงแพะแกะหรือฝูงโคณที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น ห้ามรับประทานขนมปังมีเชื้อกับปัสกาตลอดเจ็ดวันท่านจงรับประทานขนมปังไร้เชื้อกับปัสกาเป็นขนมปังแห่งความทุกข์ใจ เพราะท่านออกมาจากแผ่นดินอียิปต์อย่างรีบเร่งเพื่อท่านจะระลึกถึงวันที่ท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้นตลอดชีวิตของท่าน ตลอดเจ็ดวันนั้นไม่ให้เห็นเชื้อขนมทั่วอาณาเขตของท่าน และไม่ให้เนื้อสัตว์ซึ่งท่านได้บูชาในเวลาเย็นวันแรกเหลืออยู่จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ห้ามถวายปัสกาภายในเมืองซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน แต่จงถวายปัสกาณสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกไว้ให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น ท่านจงถวายปัสกาในเวลาเย็นเมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้วคือเวลาเดียวกับที่ท่านออกจากอียิปต์ ท่านจงทำให้สุกและรับประทานในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกไว้ พอรุ่งเช้าท่านจงกลับไปสู่เต็นท์ของท่าน ท่านจงรับประทานขนมปังไร้เชื้อหกวันแต่ในวันที่เจ็ดเป็นวันประชุมถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ในวันนั้นห้ามทำการงานใดๆ ทบทวนเทศกาลสัปดาห์ ท่านจงนับให้ครบเจ็ดสัปดาห์จงตั้งต้นนับเจ็ดสัปดาห์เริ่มด้วยวันแรกที่ท่านใช้เคียวเกี่ยวข้าว ท่านจงถือเทศกาลสัปดาห์ถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ตามขนาดของถวายตามใจสมัครจากมือของท่าน ซึ่งท่านจะถวายตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงอวยพรแก่ท่าน ท่านจงยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทั้งตัวท่านและบุตรชายหญิงของท่าน ทั้งทาสทาสีของท่านคนเลวีซึ่งอยู่ในเมืองของท่านทั้งคนต่างด้าวเด็กกำพร้าและแม่ม่ายซึ่งอยู่ท่ามกลางท่านณสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกไว้ให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น จงระลึกว่าท่านเคยเป็นทาสในอียิปต์ จงระวังที่จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เหล่านี้ ทบทวนเทศกาลอยู่เพิง ท่านจงถือเทศกาลอยู่เพิงเจ็ดวัน เมื่อท่านเก็บรวบรวมพืชผลของท่านจากลานนวดข้าวและจากบ่อย่ำองุ่นของท่านแล้ว ในการเลี้ยงนั้นท่านจงยินดีทั้งท่านและบุตรชายหญิงของท่าน และทาสทาสีของท่านทั้งคนเลวีและคนต่างด้าวทั้งเด็กกำพร้าและแม่ม่ายซึ่งอยู่ในเมืองของท่าน ท่านจงถือเทศกาลเลี้ยงนั้นแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านเจ็ดวันณสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่พืชผลทั้งสิ้นของท่าน และแก่งานทุกอย่างที่มือท่านทำเพื่อท่านจะมีแต่ความยินดี ผู้ชายของท่านทุกคนจะต้องเข้ามาเฝ้าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านปีละสามครั้งณสถานที่ซึ่งพระองค์จะทรงเลือกไว้ในเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ เทศกาลสัปดาห์และเทศกาลอยู่เพิง อย่าให้เขาไปเข้าเฝ้าพระยาเวห์มือเปล่า ให้แต่ละคนถวายตามความสามารถของตน ตามพระพรที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน การปกครองบ้านเมืองของผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ ท่านจงแต่งตั้งผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ตามเมืองของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านตามเผ่าต่างๆของท่าน ให้พวกเขาพิพากษาประชาชนตามความยุติธรรมห้ามทำให้เสียความยุติธรรมห้ามลำเอียงห้ามรับสินบน เพราะว่าสินบนทำให้ตาของคนมีปัญญาบอดไป และกลับคดีของคนชอบธรรมเสีย ท่านจงติดตามความยุติธรรมคือความยุติธรรมเท่านั้น เพื่อท่านจะมีชีวิต และได้ยึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน รูปแบบการนมัสการต้องห้าม ห้ามปลูกต้นไม้ใดๆใช้เป็นเสาอาเชราข้างแท่นบูชาพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่ท่านสร้างไว้ และห้ามตั้งเสาศักดิ์สิทธิ์สำหรับท่านเองซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงรังเกียจ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเจ็ด ห้ามนำโคผู้หรือแกะที่มีตำหนิหรือส่วนพิการใดๆมาถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะเป็นสิ่งพึงรังเกียจแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ถ้าพบว่าในท่ามกลางท่านในเมืองหนึ่งของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านนั้น มีชายหรือหญิงคนใดทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยละเมิดพันธสัญญาของพระองค์ และไปปรนนิบัติพระอื่น และนมัสการพระเหล่านั้น รวมทั้งดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์หรือสิ่งใดที่เป็นบริวารท้องฟ้าซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้บัญชาไว้ และมีการรายงานถึงท่านแล้วและท่านก็ได้ยิน ท่านจงอุตส่าห์สืบสวนและถ้าเป็นความจริงและประจักษ์ว่ามีคนทำสิ่งพึงรังเกียจนั้นในอิสราเอล ท่านจงนำชายหรือหญิงผู้ทำสิ่งชั่วร้ายนั้นออกมาที่ประตูเมืองและท่านจงเอาหินขว้างชายหรือหญิงนั้นเสียให้ตาย ผู้ที่ถูกกล่าวโทษถึงตายนั้นให้มีพยานสองหรือสามปาก จึงให้ปรับโทษถึงตายได้ ห้ามลงโทษใครถึงตายด้วยพยานปากเดียว ในการประหารชีวิตนั้นให้พวกพยานลงมือก่อนต่อไปคนทั้งปวงจึงร่วมมือด้วย แล้วท่านจะกำจัดความชั่วเสียจากท่ามกลางท่าน การตัดสินใจด้านกฎหมายของปุโรหิตและผู้พิพากษา ถ้าคดีใดเกิดขึ้นเป็นเรื่องยากสำหรับท่านที่จะตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นคดีฆ่าคนตายคดีแพ่ง คดีทำร้ายร่างกายหรือคดีใดๆซึ่งโต้แย้งกันในเมืองของท่าน ท่านจงลุกขึ้นพากันไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกไว้ จงไปหาพวกปุโรหิตคนเลวีและไปหาผู้พิพากษาประจำการในสมัยนั้น ท่านจงปรึกษาพวกเขา และพวกเขาจะชี้แจงให้ท่านทราบถึงคำตัดสิน แล้วท่านจงทำตามที่พวกเขาชี้แจงแก่ท่าน จากสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกนั้น และท่านจงระวังที่จะทำตามทุกสิ่งซึ่งพวกเขาแนะนำท่าน ท่านจงทำตามธรรมบัญญัติซึ่งพวกเขาแนะนำท่าน และทำตามคำตัดสินซึ่งพวกเขาได้สั่งท่าน อย่าหันเหไปจากคำตัดสินซึ่งเขาชี้แจงแก่ท่าน ไม่ว่าทางขวาหรือทางซ้าย คนใดขัดขืนไม่ทำตามคือไม่เชื่อฟังปุโรหิตผู้ยืนปรนนิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่นั่น หรือผู้พิพากษาคนนั้นต้องตาย แล้วท่านจะกำจัดความชั่วเสียจากอิสราเอล และประชาชนทั้งสิ้นจะได้ยินและยำเกรงและไม่ขัดขืนต่อไปอีก ข้อจำกัดเรื่องสิทธิอำนาจของกษัตริย์ เมื่อท่านมาถึงแผ่นดินที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน และท่านถือกรรมสิทธิ์อาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นแล้วท่านจะกล่าวว่า เราจะตั้งกษัตริย์ไว้เหนือเราเหมือนประชาชาติทั้งปวงซึ่งอยู่รอบเราก็จงตั้งผู้ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ให้เป็นกษัตริย์เหนือท่าน คือตั้งคนหนึ่งจากพวกพี่น้องของท่านให้เป็นกษัตริย์เหนือท่าน ห้ามตั้งคนต่างชาติซึ่งไม่ใช่พี่น้องของท่านให้อยู่เหนือท่าน แต่ว่าอย่าให้เขามีม้าเป็นของตนเองมากเกินไป หรือเป็นเหตุให้ประชาชนกลับไปอียิปต์เพื่อจะมีม้ามากๆเพราะพระยาเวห์ได้ตรัสกับพวกท่านแล้วว่า อย่ากลับไปทางนั้นอีกเลย และอย่าให้เขามีภรรยามาก เพื่อจิตใจของเขาจะไม่หันเหไป และอย่าให้มีเงินมีทองเป็นของตนอย่างมากมาย เมื่อเขานั่งบัลลังก์ในราชอาณาจักร ก็ให้เขาคัดลอกธรรมบัญญัตินี้ไว้ในหนังสือ เพื่อตนเองต่อหน้าพวกปุโรหิตคนเลวี ให้มันอยู่กับเขา และให้เขาอ่านตลอดชีวิตของตน เพื่อเขาจะได้เรียนรู้ที่จะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของเขา โดยรักษาถ้อยคำทั้งสิ้นในธรรมบัญญัตินี้ และกฎเกณฑ์เหล่านี้และทำตาม เพื่อว่าจิตใจของเขาจะไม่ได้ยกขึ้นสูงกว่าพี่น้องของตน และเพื่อเขาเองจะไม่หันเหจากพระบัญญัติไปทางขวาหรือทางซ้าย เพื่อเขาจะได้ปกครองราชอาณาจักรของเขาอยู่ได้นานทั้งตนเองและลูกหลานของตนในอิสราเอล เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบแปด เอกสิทธิ์ของปุโรหิตและคนเลวี คนเลวีซึ่งเป็นปุโรหิตและเผ่าเลวีทั้งหมดจะไม่มีส่วนแบ่งหรือมรดกร่วมกับคนอิสราเอล พวกเขาจะรับประทานของถวายด้วยไฟของพระยาเวห์และส่วนที่ตกเป็นของพระองค์ พวกเขาจะไม่มีมรดกท่ามกลางพวกพี่น้องของเขา พระยาเวห์เองทรงเป็นมรดกของเขาตามที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขาแล้วนั้น และนี่คือส่วนที่ปุโรหิตได้จากประชาชน คือจากผู้ถวายสัตวบูชา ไม่ว่าจะเป็นโคผู้หรือแกะ ให้เขามอบเนื้อสันขาหน้า เนื้อแก้มทั้งสองข้าง และเนื้อท้องแก่ปุโรหิต ผลรุ่นแรกของข้าว เหล้าองุ่น น้ำมันของท่าน และขนแกะรุ่นแรกที่ได้จากแกะของท่าน จงมอบให้แก่ปุโรหิต เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกเขาจากเผ่าทั้งสิ้นของท่าน ให้ยืนปรนนิบัติในพระนามพระยาเวห์ทั้งตัวเขาและบุตรหลานของเขาสืบไปเป็นนิจ ถ้าคนเลวีคนใดมาจากตำบลใดในอิสราเอล ซึ่งเป็นที่อยู่ของเขา จะมายังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ด้วยสุดใจปรารถนาของเขา แล้วเขาจะปรนนิบัติในพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเขาได้ เช่นเดียวกับคนเลวีพี่น้องของเขา ผู้ยืนเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ณที่นั่น ให้พวกเขาได้ส่วนแบ่งที่จะรับประทานเท่าๆกัน นอกเหนือจากส่วนที่เขาได้มาด้วยการขายทรัพย์สินของบรรพบุรุษของเขาเอง การถวายบูชาบุตร การทำนาย และการใช้เวทมนต์เป็นสิ่งต้องห้าม เมื่อท่านเข้าไปในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน อย่าเรียนรู้ที่จะทำสิ่งพึงรังเกียจตามชนชาติเหล่านั้น ห้ามใครในพวกท่านยอมให้บุตรชายหรือบุตรหญิงของตนลุยไฟ เป็นคนทำนาย เป็นหมอดู เป็นโหร หรือเป็นนักวิทยาคม เป็นหมอผี เป็นคนทรง เป็นพ่อมด แม่มด หรือเป็นหมอพราย ทุกคนที่ทำสิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นที่รังเกียจแด่พระยาเวห์ และเพราะสิ่งพึงรังเกียจเหล่านี้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจึงทรงขับไล่พวกเขาไปพ้นหน้าท่าน ท่านจงเป็นคนปราศจากตำหนิต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าชนชาติเหล่านี้ซึ่งท่านกำลังจะไปยึดครองนั้น เชื่อฟังหมอดูและคนทำนาย แต่ส่วนตัวท่านนั้น พระยาเวห์พระเจ้าของท่านไม่ทรงยอมให้ท่านทำเช่นนั้น ผู้เผยพระวจนะคนใหม่เช่นเดียวกับโมเสส พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะโปรดให้ผู้เผยพระวจนะเช่นเดียวกับข้าพเจ้านี้เกิดขึ้นในหมู่พวกท่านจากพี่น้องของท่าน พวกท่านจงเชื่อฟังเขาตามทุกอย่างที่ท่านขอจากพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่โฮเรบในวันประชุม เมื่อท่านกล่าวว่า อย่าให้ข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้า หรือได้เห็นเพลิงมหึมานี้อีกเลย เกรงว่าข้าพเจ้าจะตายเสีย และพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า ซึ่งพวกเขาพูดมาเช่นนั้นก็ดีอยู่ เราจะให้มีผู้เผยพระวจนะอย่างเจ้าเกิดขึ้นในหมู่พวกพี่น้องของเขา และเราจะใส่ถ้อยคำของเราในปากของเขา และเขาจะกล่าวทุกสิ่งที่เราบัญชาเขาไว้นั้นแก่พวกเขา คนที่ไม่เชื่อฟังถ้อยคำของเรา ซึ่งเขากล่าวในนามของเรา เราจะกำหนดโทษผู้นั้น แต่ผู้เผยพระวจนะที่บังอาจกล่าวคำในนามของเรา ซึ่งเราไม่ได้บัญชาให้กล่าว หรือกล่าวในนามของพระอื่น ผู้เผยพระวจนะนั้นต้องมีโทษถึงตาย และถ้าท่านนึกในใจว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นถ้อยคำที่พระยาเวห์ไม่ได้ตรัส เมื่อผู้เผยพระวจนะกล่าวคำในพระนามของพระยาเวห์ถ้าไม่เป็นจริงตามถ้อยคำนั้น และสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น ถ้อยคำนั้นไม่ได้เป็นพระวจนะที่พระยาเวห์ตรัส ผู้เผยพระวจนะนั้นบังอาจกล่าวเอง อย่าเกรงกลัวเขาเลย